เป็นแอ่งวางตัวตามแนวเหนือใต้ เกิดจากการเคลื่อนตัวเข้าหากันของเปลือกโลก เมื่อ 280 ถึง 240 ล้านปี ทำให้ทะเลดึกดำบรรพ์ที่อยู่ตรงกลางถูกดันยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดินและภูเขา เกิดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา ได้แก่ น้ำตกตาดใหญ่ น้ำตกชั้นหินตะกอน 200 ล้านชั้น งดแชปเตอร์ อันดับหนึ่งของภาคเหนือ
ตกกระเซ็น เย็น 100 เมตรมา ตรึงสายตาผู้ชมสมคอยรอ มองลงสูงชัน
ถ้ำใหญ่น้ำหนาว หรือถ้ำน้ำริน ถ้ำหินปูนซึ่งมีความยาว 10.6 กิโลเมตร เป็นถ้ำที่ใหญ่อันดับ 3 ของประเทศไทย
เฝ้าหยอกล้อมายุรากระทาดง
เลยดั้น ลานหินมหัศจรรย์
สวรรค์แต่งไหลแรง
บัน อาโคซอ
เล่าขานตำนานตาดใหญ่คงอยู่ใน 280 ล้านปี ไดโนเสาร์
คุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดในกิจกรรมประเพณีเผาข้าวหลามวันนี้ด้วยนะครับ ท่านธนภูมิ สัมพุทธ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหนาว ท่านดร. ภควา มุยาการบัญชี 2543 คุณนันทพัฒน์ แก้วกองครับ ทางด้านไร่คุณทองคำ ตำบล กันแชร์นะครับ ประเพณีของชาวอำเภอหนาวให้หลายๆ ท่าน
งามของงานประเพณีเผาข้าวหลาม และของดีน้ำหนาว ประจำปี 2566 ชาวตำบลหลักด่าน และชาวอำเภอน้ำหนาว ศรีสู่ขวัญ เพื่อต้อนรับลูกหลานและเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคน ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิต ณ ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพญานาค สมบูรณ์ และทุกชีวิตมีความสุข อำเภอน้ำหนาว เปี่ยมไปด้วยคุณค่าความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ น้ำ ฟ้า ป่า เขา และคุณค่าแห่งวิถีวัฒนธรรม อันเป็นภูมิปัญญาที่สืบสานไว้ เป็นมรดกของแผ่นดินสืบนิรันดร์
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของพ่อแม่พี่น้องลูกหลานชาวตำบลหลักด่านด้วยค่ะ นี่คือลูกหลานชาวตำบลหลักด่านนะคะ เราได้รังสรรค์ขึ้นร่วมกันฝึกซ้อมด้วยใจ เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความเป็นหลักด่านของเรา การแสดงได้จบ